เฮ้ขวด กระเด็นใส่ฉันนะ หก
จำยังตึกดะใส่
ตึกได้
นี่คือจิ้มพริก
นี่นะคะซื้อขนมจีนมาเดี๋ยวจะทำน้ำยาปูกินนะคะ นี่ปูที่ไปขุดเมื่อวานจะทำน้ำยา ก็ทองทมดักแต่ก็บอกตุกยังจังนะตำเบ็ดหนึ่งดอลก็ ไปเอ็มบอกจำพอที่เปรอไปก็บอกไม่หมด
บอกพักตู้ตุกหอกหมูไปก็โอบเลย
ตัวหน้าตัวกนองซีหมด จักหม้อหนูโนเจีย
มาหมดคือ เอาคือจะบานชกตารู้อยู่ คือเอ่ยเป็น ដាក់សំលៀងសិនលនណាស់ខឹងខឹងអ៊ី
ห้ามมีพอยเดอร์ปูนะ
จ้า ล้างกระดามอยู่ลูก
ดูนี่อีแม่แล้วนี่ ช่วยเหรอช่วยแม่เหรอมันมากเลยปู นะ แม่เองถ้าจะทำน้ำปลาที่พรสเองลองชิมดู นะคะโอ้โห มันแผลบเลย มันปูมันปู เดี๋ยวทีนี้ก็จะไปขุดกระชายไปเก็บใบมะกรูดมาทำกัน
ไม่ได้ไปเก็บไกลนะมะกรูดตรงนี้เอง <laughs> ไกลมาก
กระชายไม่รู้จะไปหาลุมไหน
กระชายตรงนี้
ทีนี้ก็ทำการตำนะคะ เดี๋ยวจะกรอง เอาแต่น้ำมัน ก่อนนะคะ น้ำยาปูนะคะ เดี๋ยวจะตำสองรอบ เดี๋ยวจะกรองก่อนจินตราไปขุด กระชายไปเก็บใบมะกรูดอยู่นะคะอยู่แถวๆนี้แหละ นน ไปขุดกระชายจินตรา ดูขนาดอันนี้มันยัง แดงๆเลย มัน เดี๋ยวจะตามอีกรอบ กรองกันนะคะ ใส่นักแมทอย่างดีไปขุดกระชาย นะคะจารณีตำพริกนะโน่นกระชายอยู่โน่น จินตรากินแตงโม นี่นะบ้านนอกชนบทเนาะแกะหอมแกะกระเทียมก็เอาไว้
เปลี่ยนสะอาดเลย ปุกเนาะสักมา
นี่จารณี แล้วก็อันนี้ก็ตั้งหม้อแล้วนะคะกระปูไปตั้งหม้อแล้วนะคะทำแบบบ้านนอกชนบทเรา
เป็นตะขวมลงมามีแห่งหมอก็ได้
ขวมดอก บ่โยกเอียงเขาหน่อย
ตอนทำ3หัวแต่เวลากินหลายหัวนะ ดูแค่ปู
นี่ดู
มันใหม่บ่ล่ะข้างล่าง
อันนี้ปูนี่ปูที่เราไว้นั่นเมื่อกี้นะยังไม่ได้ใส่
ก็ไม่ ตำเมื่อกี้
ยังไม่ได้ทำน้ำยานะคะอันนี้แค่
จึงต้องผัดกะทิต่างหากก่อน
นี่เห็นไหม
จะได้จานตุก ผัดแม่ไม่ต้องมีตะเบก
นี่อันนี้น้ำพริกโอ้โจกไอ้ปรับไอ้มาไอ้ตัวนา
ไปซื้อกะทิค่ะ
เมื่อกี้สั่งกูให้ไปเก็บใบมะกรูดกูจะเอาอะไรกันแน่วะ
เอา
ตอนนี้ไปซื้อกะทิ
กะทิก่อน
ไปเอากะทิก่อน
อุ้ยแม่มีปลาไอ้ไข่ละออเลยฮึ เนาะ
ใครจะไปซื้อกะทินี่
เกือบจีโรตอ้
อู ดำหมดดิเมื่อวานก็ไปขุดปูนี่ก็ไปซื้อกะทิอีก
ดำไป
น้ำยาไอ้นี่ อันนี้ก็เอามาให้แล้ว ตัวเองอยู่แต่ในบ้าน
ขาวคนเดียว
ขาวพอเดียว
สอหลังลึกเนาะ
ซื้ออยู่ไหนล่ะกะทิ
เดี๋ยวแม่เก่ง
ของปิดร้านไม่ใช่เหรอโอ้ยไม่ไปแล้วเด้อบานนี่ไป
เบิก เบิก
เก็บไอ้นี่ก่อน
ไปเก็บใบมะกรูดใต้ยืนโมเฮ
โอ้หนูมาให้
โมเฮ
เนี่ยถอยเอาเงินให้เด็กถอยจะไปเก็บใบมะกรูด
มานี่
กะทิ2กล่องเด้อดีโดแพ็คหนึ่งเด้อ อย่าเอามากล่องเดียวคือมื้อนั้นไดสองได นี่มาเก็บใบมะกรูดก่อน เก็บต้นเล็กหรือต้นใหญ่ มันต้นใหญ่ เอาดีกว่าเอาต้นเล็กนี่แหละ เดี๋ยวเขาเก็บก่อนเด้อ
ไอ้สะพานมันเง่าไปจังสี่
เจียงไม่ขี้ในท่อเกือบจะขี้
ตอนไหนท่อตุ้มไม่ได้นะตอนไหนก็ทำจะมาจุกกันโจ้บอดท่อ
ท่อน้ำไหล
เจียงแต่ไปเห็นสะพานเนาะ
อีนะ
เที่ยมันก็น่าเคยอยู่
นั่นเคยอยู่ใต้สะพาน
ไผสิเห็นมันเป็นไต่สะพานนะมันก็เป็น
เปลี่ยนนะเหมือนสะพานสองอยู่
แล้วทีนี้มันก็เป็นหญ้าเป็นหยังต้นมงต้นไม้
ก็ได้มึงก็มุกเนี่ย
กระทะนึงโยมัวกิท้าไอ้ที่เฮามัวกระพมบะโยมัว ไปหาเก็บผักก่อน
สรุปไป
เฮายาง
ก่อนที่จะทำเดี๋ยวให้มันข้นก่อนเดี๋ยวใส่น้ำ
คือนี่มีกล้วยบ่เนี่ย
ใส
สวนเทิงได้ปลูกกล้วยบ่
่น้ำพริก ก็พรดพลาดพรึบ
มันมีอยู่บ่
หาเก็บผักก่อน
ไปเก็บเลยค่ะ
เก็บมาแล้วนะคะผัก
โอ้พี่เห็นปะเอ้ย
ฮะโอ้โหทีนี้หอมมากเลย เล่นปั๊บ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  แล้วทีนี้ก็ให้มัน อื้อหือ มันนอก มันนอก ข้าวของหาจากธรรมชาติเลย ทั้งกระชาย ทั้งใบมะกรูด ทั้งสารพัด
นั่นดิ นั่นดิ
เดี๋ยวไปเก็บผักธรรมชาติก่อน ผักอันนี้กินกับขนมจีนอร่อยมากนี่ ไม่รู้ว่าผักอะไร มันปู เรียกผักอะไรจีนเนี่ย มันปูบ่ อร่อยมากเลยเนี่ย เอาเขาเก็บก่อนเนาะ เฮ้ ขวด เด่นใส่ฉันนะ หก
จำจะตึกดะใส่
ตึกได้
คือจิ้มปีก
โอ้ เป็นตาแสบ
เอ้ย นี่
นี่ได้ล้าง
นี่ไงผักเรา
อุ้ย ผักปีกนู่นมีปะ
เอาก็ใส่น้ำอีก ล้างครก ล้างหม้อ ล้างไห ล้างกะละมัง ล้าง มา เอาใบหอม จ้า เดี๋ยวรอแป๊บ เก็บหอมก่อน อยากไปถ่ายคลิป มันสวยเขาว่า เหลืองมันปู เหลืองมันปู
รอเนาะ
ไม่ต้องใส่ขี้มิ้น
สวยอย่างนี้มันอร่อยเปล่า
เย้
คนเบิ่ง
นี่ขับตึกเราเนี่ย
สีแห้งในโทรศัพท์แห้งสีสวย
อุ้ย นี่ข้างนอกก็สวยเนาะมิงปะ
เทลงเสร็จแล้วเอาให้หมากิน
เฮ้ย ให้คนละเนาะ หมาจะได้ตัว
นนต้นหอมเอาม้อยให้แล้วต้นหอม
กินตัวนี้มาก่อน
มันเป็นหนา มันละ มันขับผุดเลย
ขับกระเทิงอ่ะ แต่ว่าเนี่ยพอดีเองเนี่ย จงลงจงเลงอยู่ เบิ่ง จงลงจงเลงอยู่
อ่ะ กัดเอา ลืม เออ กัดเอาตรงนี้ กัดได้นะ ดูด ดูดก่อน
จะโจเลย
ดูดเอาน้ำก่อน จุ๊ยจุ๊ย เอิ้นหมามา เอิ้นหมามากิน
เดี๋ยวเขาเสียไปให้ทีมให้เด้อ
เออ เต้เงินบอกกี่บ่
โอ้โห
เอาข้างหลังหนูมา
แต่แซ่บแท้
แมงวัน
ข้างหลัง
จะใส่วะ
เออ คุณ เออ มาอันตะนานเอามา
กินทีนี้ ผักมาไม่ทัน จะไปซื้อผักใหม่ กินแล้วเด้อ บัดนี้ไม่รอใครเด้อ หิวข้าวเที่ยงข้าวเช้า
โยมันจะ
ลองทดลองมือเรือ
เออ เวียกก็ยิ่งกำกึย
เดี๋ยววันนั้นลองทำหล่นปูดูดิ มันยังไง เอ๊ะ ใครมาโดนกล้องเรามันไม่ชัด
บอกอีกเหรอ
บอกแล้ว
เราดูมันจะมีถั่วงอกไหมเนี่ย
นี่ของลกกี่เด็กอีเออ
เอาผักมา
เออมันเนาะ โอ้ลูกแม่จังไทยสิอ๋อเนี่ย